ครับ
สวัสดีครับทุกคน
ผมเป็นผี
เฮ้ยคุณผู้ชมผมเป็นผีเว้ย ผมเป็นอีผมเป็นอี เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้อยู่ใกล้ๆตรงนี้มาหน่อยมาหน่อยใครก็ได้ใครก็ได้มีไหม มีเป้ามีเป้ามีเป้าเอ้ยเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
ทำไมจ่าอยากได้อะทำไมจ่าอยากได้อะ
ผมเกิดตรงนี้เลยไง
ทำไมอยากได้อะ
ทีนะเว้ยไม่ใช่ Call of Duty ฮัลโหล
ทำไม
เอาเก็บสิเก็บสิ เก็บสิเก็บสิ
โอ้เศร้าเลย สวัสดีนะ ผม
ฮัลโหล
เออเขาเป็นไรของเขาอะ
โปรแกรมแคปหน้าจอ Garena แม่งเล่นกูอีกแล้ววะ กูไปปิด Garena มาวะ ฟาร์มก่อนวะ โอ้โหแล้วต้องใช้กระสุนด้วยเชี่ยเอ้ย
ตาม
ตอนคืนอย่าให้ผมตายนะ ขอแค่นี้เลย
เดินเป็นคู่ใช่ผม meta นี้ไม่จับ
งั้นผมคู่คุณได้ปะ
ด้วยไปด้วย
แล้วถ้าคนที่ได้คู่ผีอ่ะอ้าวสบายเลย
ไม่ก็ได้ถ้าได้คู่ผีก็ถือว่ามีคนหายไปคนนึงไง
อ๋อโอเค
จ้า
ว่าไงวะ
เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ย
ครับ
จัดไปครับจัดไปครับ
อยากรู้มันเอาไว้ทำอะไร
สบายสบายหลอมหลอมครับหลอมหลอม
เราอะ speedrun ไปตอนคืนเลยดีกว่า
พิกแมน
อันนี้ใคร
ใช่เหรอ
เทพดำ
ขออนุญาต
ขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาต
ปิดแท็ก
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อะไรครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
เดี๋ยวนะเทพดำ
พลิกเราไปด้วยพลิกพลิกเราไปด้วยพลิก
มาบก็ให้
มาแล้วครับตาม
อะไรครับ
ตรงไหนวะ
ปล่อยเสือไว้คนเดียวเสือก็เหงา
นี่
รีบกลางคืนไง
อย่าเพิ่งรีบกลางคืนผมฟาร์มของยังไม่ครบเลย
The camera is mine.
เชื่อ
มีเป็นร้อย
เนี่ยกล้องของใครเนี่ยไม่ฟาร์มอ่ะ ใครดองของอีกเนี่ย
ฉกถุงเลือดฉกถุงเลือดแล้วไป
เฮ้ยทำไมคนอยาก speedrun จังเลย
เออ
พิกแมน
มันแปลกๆคน
เรามีๆมีนะ
speedrun นี่มันแปลก
มันมีกล้องถ่ายรูปด้วย
ขอยังขอยังขอยัง
ๆถ่ายพี่ได้ไหมถ่ายพี่ได้ไหม เอาหล่อ
ๆทำไมต้องอยาก
เรียบร้อย ถึงเวลากลางคืน ผมว่านะเว้ย เราต้อง เอาก่อนศพหนึ่งว่ะ เราต้องเอาก่อนศพหนึ่ง แล้วเราก็ชุบขึ้นมา เพื่อซื้อใจ ไอ้ไอ้ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน คนมันของเยอะจริงๆของมันเยอะจริงๆคนแถวนี้ของมันเยอะจริงๆไปไหน ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไอ้มะเขือ นี่ไง สวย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 วิ่งมาชุบวิ่งมาชุบวิ่งมาชุบแข่งไว้มะเขือแข่งไว้ยาไม่ ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวกูจะถึงแล้ว
มานับมานับครับมานับ
กูจะถึงแล้ว
เหลือใคร
ผม
ไอ้เหี้ยเครื่องสุดท้ายแม่งไม่น่ารีบซ่อมเลย
มะเขือ มะเขือสินะ
ผม
ที่โดน
ไอ้เหี้ยเครื่องสุดท้ายแม่งไม่น่ารีบซ่อมเลย
เกิดอะไรขึ้น
ผมวิ่งไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวผมจะถึงแล้วอ่ะ
จะไม่รู้เหรอ
ไอ้เหี้ยแบบเดินมาตลอดอ่ะ พอเห็นศพปุ๊บผมจวดเลยอ่ะวิ่งอ่ะ ไอ้เชี่ย
ใครยิงอะไรเนี่ย
ที่แน่ๆปานินไม่ใช่
โอ้โหเครื่องสุดท้ายแม่งอีกนิดเดียวเอง
ผมไม่รู้นะคุณหมายถึงอะไรแต่เครื่องสุดท้ายผมเป็นคนสตรอมเอง
ไม่ใช่ผมหมาย
ปานินไม่ใช่แน่นอน
คุณเข้าใจไหมว่าผมอ่ะถือไอ้นี่อยู่แล้วผมกำลังจะวิ่งไป
พิกแมน
you know you know
พิกแมน
you know
I know
เออ
ช่วยหาเทปผมจะแปะนี้ไว้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแปะดิรีบอ่ะ
แม่ก็แปะไว้เผื่อเฉยๆเผื่อไปไหนเลย
ไม่สแกนใคร
ไม่ต้องจ่าไม่ต้องจ่าไม่ต้อง
จ่าสแกนไง
จ่าไม่ต้องจ่าไม่ต้องไปสแกนคนอื่น
สแกนคนอื่น
ทำไมต้องให้สแกนคนอื่นนะ
I'm going to track this one.
ได้
พิกแมน
สแกนพี่เลยสแกนพี่เลยไม่ต้อง
เต็มที่
โอ้ย
เฮ้ยไม่แต่ไม่ต้องดีกว่า
พี่เราเป็นคนดี
โอเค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 กระหล่ำไม่ใช่ละคนหนึ่งปานินก็ไม่ใช่ละคนหนึ่ง
กระหล่ำไม่ใช่ ใช่
ผมไม่ใช่ผมซ่อมไฟให้หมดเลย
เอ้ย
เฮ้ยใครวิ่งหนีอ่ะเราอยู่กันกี่คนตอนนี้ สี่
คน
ปานินเป็นคนดีปานินเป็นคนถ่ายรูปนะเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเราฟาร์มกันไปคุยกันไปดีกว่าพิกแมนทำไมถึง
มันก็เหลือคนเดียวนี่
ทำไมถึงมั่นใจว่าปานินไม่ใช่
เพราะว่าผม มันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่มันวิ่งกันไป3คนที่วิ่งไปหาเครื่องหนึ่งแล้วก็มีคนถือกล้องผมจำได้ว่าปานินถือกล้องอยู่ตลอด
อ๋อ
ใช่ใช่ปานินเป็นคนถ่ายให้
ใช่
แต่มันมีคนแทร็กผมมาจัดการเลยดีกว่า
ไม่ผมก็เช็ค ไว้เฉยๆไงว่า
เช็คอะไรเช็คอะไรทำไมเรารีบเช็ค
ไอ้เชี่ยเอ้ยของเต็ม
เทพดำหาย
ขออนุญาตนะ
เอ้าเหี้ยเอ้ยเข็มหายชิบหายแล้วกูเก็บของ
เรามีไฟฉายอยู่นะ
โอ้ยจบละไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้ว เรารีบเอาตอนนี้ไม่ได้ เรารีบเอาตอนนี้ไม่ได้ เรารีบเอาตอนนี้ไม่ได้เราต้องไม่รีบ ผีคนเดียวเราต้องปั่นหัวไปก่อน เราต้องปั่นหัวไปก่อน เรียบร้อย อีก 10% อีก 10% เรียบร้อย
เฮ้ย
สบาย
หนูเป็น
สบายสบายสบาย
อยู่กับ3คนเมื่อกี้อยู่3คนอ่ะ
สบายสบาย ผม
ผีไม่แปลงร่าง
ใช่ปะกระหล่ำ ผม
ใช่
แล้วก็ใคร
ก็คือ ก็คือผีมันเล่นไม่ได้ไง
คือผมอยู่กันสามคนเมื่อกี้
ผีนี่ไงผีโดนแท็กอยู่น่าจะไม่แปลงเพราะผมแท็กมารู้ไหม
เอา ง่ายๆเลยนะไม่แปลงเพราะโดนแท็กแล้วปานีเนี่ยสแกนผมไปแล้วเพราะผมก็เป็นหนึ่งคนที่โดนแท็กเอาไง
เอาไง จะเอาไง
เอาไง
ก็เหลือคนเดียว
จบเลยปะ
เพื่อความง่ายหรือความยาก
เข้มตายอยู่เนี่ย
แล้วแต่คุณเลย
คุณเอาเลยคุณเอาเลยกระลำผมไม่ให้คุณตัดสินใจเลย เนี่ย หยิบเลยหยิบเลยไม่ของผมมันเต็มของผมมันเต็มผมมีลูกซองด้วย
มา
Stay away or I'll inject you.
หายจริงด้วยมาโลนหายจริงด้วย
คนที่มันน่าสงสัยอ่ะคนที่มันน่าสงสัยอ่ะ
มานี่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 อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
หน้าหลุมมาดิ
มันหายจริงมันหายจริง
หน้าหลุมหน้าหลุม
หน้าหลุมไหนหน้าหลุมไหนทำเชิงเป็นหน้าหลุม
เอาก็หน้าหลุมตรงนี้
ทำทรงว่า
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ไหนวะมันไปไหนวะ
เห็นพวกผมได้ไงอ่ะเห็นพวกผมได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
easy easy
เอาเลย
เอาเลยผมให้คุณตัดสินใจเฮ้ยคุณตัดสินใจ เรียบร้อย
ชุบชุบ
มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้แล้วเข็มตายคือตายเลย
ชุบไม่ได้
เรียบร้อยละ easy ละ
เราเอาฮาแล้วใช่ไหม
เราเอาฮาละมาถ่ายรูปถ่ายรูปมานี่มานี่ถ่าย นี่
ผมก็มี
ขอนี่
นี่
ผม
หมับเขาให้
ใกล้กระฉากผมขอใกล้กระฉาก
อันนี้เอาไปตัดต่อได้เอาไปตัดต่อได้
ทำเนียวทำเนียวทำเนียว
ถ่ายรูปทิ้งแล้วเหรอฮะถ่ายรูปทิ้งแล้วเหรอ ถ่ายรูปทิ้งแล้วเหรอฮะถ่ายรูปทิ้งแล้วเหรอ ถ่ายรูปทิ้งแล้วเหรอ ถ่ายรูปทิ้งแล้วเหรอน้องน้อง น้องจะไปไหนน้อง น้องจะไปไหนครับน้อง เอากระลำ ยังขาดเลือดอยู่ ยังขาดเลือดอยู่ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ หน้าหลุมไม่ปลอดภัย หน้าหลุมไม่ปลอดภัย นี่ไง มันมีคนเปิดประตู มันมีคนเปิดประตู แล้วกำลังจะออก โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วจะทางไหน ทางไหน ทางไหนมาดิ ซ้ายขวา ซ้ายขวาสักทางสักทาง สักทาง รีบๆออกมา ยังไง จะเชิญกันไปถึงไหน จะเชิญกันไปถึงไหน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ยังไง ยังไง เรียบร้อยบิ๊กแมนลาก่อน ว้าวว้าว ว้าวว้าว สุดยอด
ไม่สงสัย
ผมเป็นผีว่า
สุดยอดจริง
ทำไมพวกนายไม่สงสัยในตัวเขาหน่อยวะ
กูก็ไม่เข้าใจนะ
ไอ้เหี้ยกูรู้นะเว้ยแต่กูพูดไม่ได้กูโดนงับคอไปแล้ว
กูก็อุตส่าห์วางแถบไว้หน้าอันนี้เนาะกูก็หวังดีเฮีย
ไอช็อตถ่ายรูปทิ้งอะ โคตรดี โคตรดี โคตรดีเลย เขาว่าเปิดตัวเปิดใจออกมาเลย คุณผู้ชม ผมเป็นผีว่ะ
ยิงจ่าแม่งก่อนเลย
ไอ้สัตว์ใจเย็น
เขาเต็มไปเอาเข็มแทงพี่จ่า
เอาก่อนเลย
ใจเย็นเกมที่แล้วก็คือเกมที่แล้ว
มันแค้นนะ
เกมที่แล้ว เกมนี้ก็คือ
เกมมันแค้นนะ
แยกแยะเป็นตาเป็นตา
แยกแยะกันเป็นตาคุณจะเอาความแค้น จากตาที่แล้ว มาตานี้ไม่ได้
คุณน่ะผีตัวที่สองโค้ด
กูปั่นยับแน่สัส
กระหล่ำแม่งผีตัวที่สองไง เดี๋ยวหาของก่อน อ่ะเนี่ยใครจะเอาเลยหยิบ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  หยิบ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  ใครก็ได้อยู่แถวนี้มีใครไหม
ไม่อยู่ไม่ว่า
อ่ะหน้าหัวฟูมา มาโลนนะมาโลน144 เฮิร์ตนะ
ซื้อความเชื่อใจว่าเราอ่ะ
ไม่ได้
ซื้อความเชื่อใจ
ไม่ได้ซื้อแต่เราขาย
นะบุหรี่เลิกได้ให้เลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้ผมมีขายนะพูดถึง
This is my camera.
นี่เขาเงียบกันจังอะตึงเลยกันนะ
มันตึงเปียกัน
ฟาร์มพี่หนูจะตั้งใจฟาร์ม
โอ้โห
ไม่รู้ว่าผมตั้งใจฟาร์มแล้วผมตามเมื่อกี้ถ้ามีกล้องกันแล้ว
คนตั้ง5คนผีมีอยู่ตัวเดียวมันจะกลัวอะไรวะ
เรารักนายเพื่อนเราจะไปด้วยกัน
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ได้ไปไหน อยู่ในใจเสมอ
ฟาร์มเสร็จยัง speedrun เลย
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์
รอก่อน
แม่งเอาอีกแล้ว speedrun อีกแล้ว
ผมเอาไม่เอาเลย
speedrun อีกแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเรามายืนนับหัวดีกว่าลูกเสืออยู่ไหนบ้างวะ
ได้
อยู่นี่
มาเสร็จยังทุกคนเสร็จยัง
อ่ะ
พี่ลองจุ่มเลือดดูเลือดนี่
มา เรามา ไหนกด E สิกด E สิขอเสียงขอปักดังปักเลยขอดังปักเลย นี่มีคอนเทนต์พวกเราทุกคนแบบยืนมุงแล้วให้กด E
เนี่ยลอง
จะเจอ
มาลองดูดิเนี่ยจุ่ม
<laughs>
จุ่มจุ่มจุ่มกด E นะ1 2 3อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
ไม่ใช่ผมแล้ว
เรียบร้อย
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 กูยังไม่ได้กด E เลยเมื่อกี้เนี้ย
เรียบร้อย
ใครเป็น impostor
เรียบร้อย เรียบร้อย
แหม่ขายคอนเทนต์อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย กูว่ากระหล่ำแน่เลยแม่งมาขาดทางแดกเลือดแบบเนียนๆนะไอ้เหี้ย ใช่ปะวะไอคิวอะกระหล่ำผู้มีไอคิวอะ
ไอ้เหี้ยหัวสมองของทีมว่ะ
เออหัวสมองดีวะ มาลนมาลน
เขามาขายคอนเทนต์ว่ะ
ครับผม
มีอะไรบ้างเดี๋ยวอยู่ด้วยเดี๋ยวป้องกันเดี๋ยวป้องกัน
เข็มฉีดยา
โอเคโอเค
ไปแล้วก็
คือว่าผมแบบ9/45
อันนี้อีกวะอีกอันนึงวะอีกอันนึงวะ
แท็กไว้สักคนแท็กไว้สักคน
จะอีกอันเหรออันเดียวก็พอแล้ว
อันเดียวก็อิ่มแล้ว
เพื่อให้คุณ
ผมต้องเอามาโลน144 เฮิร์ตซ์ไว้ ผมต้องเอามาโลน144 เฮิร์ตซ์ให้ได้แต่เอาตอนนี้ไม่ได้แน่นอนผู้ผีคนเดียวเอาจริงๆมันเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ คือ phase นี้ต้องยอมไปก่อนครับคุณผู้ชมแล้ว phase หน้าไปกินเลือด phase หน้าต้องกินเลือดแล้วก็ต้องกินมาโลนก่อนด้วย โอ้โหยากอ่ะ ยากมาก แล้ว phase หน้าคนมันจะของมันจะเต็มอ่ะ ผู้ผีตัวเดียวยากเกิน เครียดเครียดเลย ไม่รู้จะเล่นท่าไหนดีตานี้ กินแม่งเลยมาโลนนี่ไง เฮ้ย ไม่ใช่มาโลนด้วยประเด็นหน้า
ผมบอก
ไปวิ่งสุดท้าย ไปวิ่งสุดท้าย
ผมบอก แล้วนะครับว่าเมื่อคืนอ่ะผมอยู่คนเดียว
ไม่ใช่มะเขือไม่ใช่มะเขือมะเขืออยู่ชั้นสองใช่ปะ
ปานินเป็นคนถ่ายรูป
ถือกล้องผ่าน
เมื่อคืน
4 คนไป5 คนไปอ่ะ
ไม่ใช่มะเขือแน่นอนอ่ะ
ผมเดินออกไปซ่อมคนเดียวอีก
ใช่ใช่ใช่แค่เบสผมอันนี้อยู่ไม่ใช่โค้ดหลับเพราะว่าบอลโดนแท็กไว้
ผมแท็กไปอยู่
แต่ถ้าอยากให้เป็นผีอีกตัวบอกได้นะ
เราก็ใจเย็นๆนะถึงอ่ะ
เป็นอยากให้เป็นผีอีกตัวบอกได้นะ
ปานินเป็นคนถ่ายรูปเมื่อคืนน่ะยืนอยู่ข้างบนที่แบบ
พัง แม่งเลย กูพังแม่งเลย
ส่องไปไปมา
นี่ก็
อ่ะก็เหลือจ่าแล้วล่ะ
กิน
ยิงเลยปะ
คุณใจเย็นก่อน
สแกนจ่ามา
เออเอาสแกนมาสแกนก่อนดีกว่า
ให้โอกาสเขาได้เดิน
ให้โอกาสได้พูดได้คุยได้สบตากันอีกสักครั้งหนึ่ง
จ่าอยู่ไหนอะ
มะเขือสแกนจ่าอยู่ไหนอะ
จ่าอยู่ไหน
จ่า
ใครเขาจะบอก
ไปเร็วเร็วเร็ว
ใครเขาจะบอกว่าอยู่ที่ไหน
นี่ไง
แม่งที่นั่น
แม่งพัง
โอ้ยถุงเลือดหายด้วยชั้น2แน่เลย
จ่าแม่งพังฟิวแล้วไอ้เชี่ย
ใครเขาจะบอกว่าอยู่ที่ไหนกัน บ้าหรือเปล่าตัวเธอ
เฮ้ยเขาพังยับ
จ่าเล่นชั้น2ว่ะ
ใช่เหรอ
เวลาจะหมดแล้วเรา
รู้ได้ไง
กลุ่มเวลาจะหมดแล้ว
ไหนอ่ะข้างล่างเหรอ
ผมอยู่ตรงเครื่องที่สแกนด้วย
ระวังนะเว้ยไอ้จ่าเนี่ยมันร้าย สัตว์ก็มาดิวะ ก็มาดิวะ นี่ไงกดแรกมะเขือ มะเขือ มะเขือก่อน แยกล่างแยกล่าง แยกล่าง โดนไฟฉายโดนไฟฉายทุบตี โดนไฟฉายทุบตี นี่ไงกูเอามึงด้วย ชุบเหรอชุบเหรอชุบเหรอ มันหิวมันกระหายมันหิวมันกระหาย ล้มล้ม ไปไหนอีก ไหนอีก ไปไหนอีก ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแถวนี้ ได้ยินเสียงแถวนี้ จะไปไหน จะไปไหน เครื่องอยู่ไหน อร่อยกว่า สองชั้นอร่อยกว่า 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 ยังฆ่าไม่ได้ยังฆ่าไม่ได้ ฟิลลี่ไม่พอฟิลลี่ไม่พอยังฆ่าไม่ได้ อร่อยเพลิน อร่อย ส่งตัวปลอมไปก่อน อยู่ไหนถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปเหรอ ยังไง ยังไงล้มไปล้มไปยังไม่ได้อีกอ่ะ โอ้ หายละยากละ
จากกินมะเขือ
มาดิ
ไม่ ผมไม่ได้ทำ
เอาดิ
ผมไม่สุด
เจอจ่าแล้ว
ผมไม่สุด ผมไม่สุด
ไปเลย
ผมไม่สุด
เลย
ผมไม่สุด
กินเลือดยับเลยทุบเสาเลย
ผมไม่สุด
ผมชุบใครอ่ะเมื่อกี้
ขึ้นจะหมดแล้วขึ้นจะหมดแล้ว
ผมบริสุทธิ์
ฮัลโหล
พิสูจน์ได้
ผมชุบใครอ่ะ
ไป
ชุบมะเขือปะ
ผมบริสุทธิ์ ผมบริสุทธิ์พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้ไม่
ยิงจ่ายิง
ไม่
ข้างบน
ไอสัตว์สองคนกูก็ตายแล้ว
ทีแบ็กทีแบ็กทีแบ็ก
หลอมๆทุกคน
อ้าวงี้ถ้าจ่าออกแล้วผมก็ชนะดิเพราะว่าผมก็เป็น
เออ
เอาโอ้ยโทษ
ใช่จ่าเป็นก็
ชนะล้อเลยล้อเลย
โอ้โหจบแล้ววะ คนเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือสี่
เราก็รอซ่อมไฟ แล้วจะตัดปาร์ตี้ไหมล่ะ มีกล้องถ่ายรูปอยู่
มาเรามารวมตัวที่เลือดซองนี้กันดีกว่า
ไหน
ชั้นสองแล้วเรามากด E ด้วย
ชั้นสอง
นี่ไงนี่ไง มาล้อมวงล้อมวงกด E มาพิกแมนพิกแมน
กดแล้ว กดแล้ว
โอ้กดยากว่ะกดยากว่ะทำไงวะเนี่ย
แล้วถ้ามันมีคนกินได้ละฮาเลย
ไม่ยอมกินน่ะ
มากิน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 
มันบั๊กไม่ยอมกินน่ะ
กรุ๊ปเลือดอะไรเนี่ยไม่อร่อยเลย เลือดโอด้วย โอ negative ว่ะเฮ้ย
โอ negative ว่ะ สักพักไม่จบฮาเลยนะ
ไปเร็วไปเร็วค่ะ
เป็นคอนเทนต์ใหม่เลยอ่ะ
เป็นคอนเทนต์ใหม่
มันจะเป็นแบบนี้สองตาไม่ได้นะ
ฮาเลยนะชอบเลยนะ แบบยังปั่น
เรียบร้อย ยังไง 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 ออกได้แหละเขาเหลือแค่คนแล้วอะเรียบร้อยจีจีตอนนี้ เรียบร้อยออกไปแล้ว
เหี้ยลุกปุ๊บตายปั๊บ
MVP ว่ะน้อง
ๆข้ามมะเขือสองรอบเลยมั้ง
แอนิเมชันแม่งค้างว่ะตอนจะตายมันกำลังปักไงนี่ตื่นมาก็กำลังปัก
ข้ามมะเขือสองรอบเลยมั้ง
คนอะไรมันจะเป็นสองรอบเลยวะ
ใคร
ต่ำช้าขนาดไหนวะเนี่ย
คนอะไรมันจะเป็นผีสองตาติดวะ
ก็เป็นตาต่อไปตาเป็นอีกจ่าเอาเกมกลับบ้านเลยนะ
เกิน
ใจต่ำช้าเกิน
แต่เมื่อกี้ก็ยิงแรกกันได้อยู่